อยากใช้คนไทยไม่ได้เหรอ ฮะ
กูอยากเห็นว่า
เฮ้ย เออ มึงกัน
คลิปได้อย่างดีมาก
อืมอ้าวเฮ้ยอ้าวกูอยู่ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
มึงทำอะไรอ่ะมด
กูจะอันนี้อันนี้ อันนี้ เอาอันนี้ อันนี้โอ้ยไม่โดนแต่แต่
จอดจอด
อืม
รวมตัวรวมตัวอาหารมาอาหารมา อาหารมาอาหารมา
มึงนะ โอ้ย เฮ้ยสู้เว้ยสู้เว้ยมึงสู้เหรอ เฮ้ยมึงสู้มึงสู้มึงสู้เหรอมึงสู้โอ้ สู้เหรอสู้เหรอ กูขอเวลานอกขอเวลานอกแล้วน้องกูขอเวลานอกหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองนี่เป็นไง กูขอเวลานอกเห็นไหม เออสามหนึ่งดอก เออ เฮ้ยไอ้จะ แน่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 รู้ตัวกูรู้ตัว กูรู้ตัวทันเว้ย อีกกูไม่โดดด้วย อ้อ อู้อ้อเลย หนึ่งสอง เออ บินเลย เฮ้ยมือแขนขา เอ้า กิ้งเลย กิ้ง กิ้งเลยเหรอน้องกิ้งเลยเหรอน้อง
ไอ้น้อง
อ้าวเอออุ้ย อ่ะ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 ยิงได้ไหมอ่ะยิงได้ไหมยิงได้ไหมอ่ะอ่ะยิงยิงให้โดนดิ ยิงให้โดนดิ อ่ะ อืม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  กูกำลังกินลูกอมอยู่
มาแล้วล่ะบอซี่
เฮ้ยเออเออ หันมันมาช่วยแล้วไอ้นนท์ มึงกันนะไหมวะ
ไก่บ่หรอ ไก่มีปีกพร้อม
ปฏิบัติการ โอ้โหคุณโดนเป็นคนแรกเลย มึงทำอะไรกับมึงมึงทำอะไรกับมึงมึงมึงทำอะไรของมึงแม่งหลบไอ้หนุ่มแม่งหลบวิ่งเที่ยมาก หลบอย่างเที่ย
เออยาวเนี่ย
นกหันแล้ว จุกรูจุกรูเออนกหันแล้วจุกจุกลุง
เอาไอ้รถเกี่ยวไปเกี่ยวไปเกี่ยวซะ ซาเกี่ยวซะ
จัดกันจัดกัน จัดกันเลยเจอเจอกันเลยเจอกัน
ไอ้รถ
นนท์ ขอปืนหน่อยดิเพื่อน เดี๋ยวขอปืนหน่อยเพื่อนอ่ะลองหน่อยไป ปืนเหมือนกันนั่นแหละ
ในเข็มฉีดยาสามครับผมเข็มฉีดยาอยู่ไหนไอ้รุด
เข็มฉีดยาทิ้งแล้ว
มองหาเดี๋ยวเอาในเซฟไปเลย
ลงจอดรถไหม
เอาเมียปีมาก ไปเนี้ย
ยุบเออ
เฮ้ยกูมีอาหารชุดใหญ่สองชุด
ที่กองไว้เนี่ยสุดขาเลยสัส
เออจะเออยิงโดนเออ
ขาแล้ว
มามารถไก่โจนี่บอกอายุหันหน้าข้างหลังคอยบวกไก่นี่ รถไก่แข็งบวกไก่ตั้งหาก เอาอยู่ใส่อย่างเงี้ยพี่
โว้ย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 เออ
จากที่อะไรกันตั้งหาก
เขาเจ้าติดไปแล้วนะ
โดนจ้อย
รู้มันนี่เอาไหม
อืม
นี่ครับมีมีมีเมาไหม เอ้ย แม็กเดียว
รถไม่เกี่ยว
ไม่เอาหรอกกูซื้อให้
ไม่ ค่อยเอา อะไรของมึงเนี่ย
ไปทำสีฟ้าได้แล้วเว้ย
อะไรมึงเออโอ้ไม่ธรรมดา
ลงมาไป
ออกมาสิ ไม่ธรรมดา
ต่อแถวต่อแถวต่อแถว
รอก่อนต่อแถวต่อแถว
ระวังรถเสียจ้ะ
ไม่มีดอกอัดคอไว้มึงเหรอ ต่อแถว
จอดก่อนก็ได้ปะลงก่อน
ต่อแถวกันไปตัวรถถูกคันที่สองไปสองรถสองรถติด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 
เอาปืนแรกลงเองเลย มามาเปลี่ยนกัน
มาแล้วจุกจุกกุงจุกกุง ได้กูเอา
มายัง
มึงเป็นอะไรของมึงฮึบ มึงเป็นอะไรของมึง ฮึบ เด้อ
อะไรบอมอะไรอะไร อ่าใส่จะบีบผู้เดียวเต็มเต็มบอม
นี่มึงเป็นอะไรของมึง
ตีกับสับปืนแม่ง
กูเหลือสองเปอร์เซ็นต์ขนาดมึงจะฆ่ามึงไม่ได้เลย
เบอร์สองครับเบอร์สอง
จึ๊บแข่งก่อนได้เปรียบ
กูต้องอยู่ตรงกลาง
ก่อนได้เปรียบ
ไอ้เหี้ย
รู้มากที่อะไรก็นั่งโพอยู่
ไม่บอก
ไม่รู้ก็ควายนั่นแหละ
เดี๋ยวแม่ครอบครัวสุขสันต์
ไม่ยากครับของหัวคืน
โอ้โหคือ
เอาดิ
คิวมาเลย คิว
จัดมานะจัดมาดิ
ไม่เด้งหรอเพื่อนโอเด้ง
เร็วๆถึงครอบครัวสุขสันต์เร็วๆจะถ่ายรูปให้เร็ว
เข้าเรื่องบ่อย
วันเดือนปี วันเดือนปี หวานเหลือน
รอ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 นัดก่อน
ร้อน
มีอะไรคุยกันบ้างดิ
ชักกระตุกเอาชักกระตุกเอาชักกระตุก
วันเดือนปีวันเอออยากนอน วันเดือนปี
แต่ว่าอย่าใส่ไปเยอะต้องมีสายบุกด้วย
โอ้ยถอดถอดเปิดไอ้เจ้าปิดไหนนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยนี่นี่นี่มึงบุกบุก บุกบุกอุ้ย โอ้ย โดนได้ไงวะ เฮ้ยมึงโดนยิงโดนได้ไงวะ กูงง
สกา นี่ไง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไอ้ ลูกตะกั่ว
วันจันทร์วันพุธศุกร์
มาแล้ว
วาย
กี่โมงไปเขาสอบ
วายวายวาย
กูส่งของเบิดแล้วมึง
นกจุกกรุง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  จุกกรุงจุกกรุง โอเค